สวัสดีค่ะ มาดูแก๊งจำปาลำครั้งแรกใน
เจ้าลืมบ่เฮ้ย
ตอนนี้นะคะ
ที่เราสาวป่านว่าหากง
มี มีเซอร์ไพรส์แล้ว แก๊งจำปาที่เป็น รุ่นเก่าสิบคน แล้วก็หัวหน้าแก๊งเขาจองมาแล้ว ตอนนี้น่าจะคิวคิวต่อเยอะนะ แม่อ่านนะ
ค่ะมาดูแก๊งจำปาลำกันนะคะ เรา มันถนนกั้นนะคะ เราก็เลยต้อง
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โยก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  โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
แล้วไปแย่งซีนแล้ว
หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา
นั่งลงนิกกี้นั่งลง
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
น้องมนต์ไม่ได้มานะครับ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์หน่อยครับ กดไลค์หน่อยเด้อ
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อ
ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักตัวเล็กๆ
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นี่นี่ตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กๆนี่ แห้งเตี้ยแห้งไปอยู่หลุมนะลูกเนาะ รอบเดียวเหรอ
อ่า เด็กๆก็ยังมากราบปู่
เจ็ด
นี่นะคะ ก็มากราบองค์ปู่ก่อนนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เราก็เป็นช่วงโควิดเราก็จะไม่รำกันหลายรอบนะคะเราก็รำแค่รอบเดียวนะคะอ่าถวายปู่นะคะ กลับบ้าน แยกย้ายกลับบ้าน เดี๋ยวลูกๆกลับก่อนแล้วนะลูกนะ กลับก่อนนะลูกเด้อ
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกอกสเตชันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งให้กกอกสเตชันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีพบกันคลิปหน้าค่ะ
จ้า เพราะ ลำอีกจ้ะผู้ใหญ่ พอดีเราเราเข้าไป
ไลฟ์คู่นะคะไลฟ์สดคู่หนูนากับกกอกสเตชันคู่กันนะคะหนูนาหนูนาพามาดูนางลำนายลำน้อยค่ะวันนี้
ค่อยค่อยไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นเด็กโตนะคะ
เฮ้ยไปขอลำน้ำมะกรูดสีแดงเธอนะเด้อ
อืม
มันได้มันได้ไลฟ์ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ถ่าย
ถ้าก็ได้ลำบ่
เข้าไปเลยค่ะย่า
อันน่าจะลองมีลำแล้วอีอ๋อแล้วมาบอกเธอลำ
ลำเลย
บ่
แทน
กันแล้วไม่ได้ลำจะทึก
ไม่ได้เอามาไม่มีลำภูไทยไหมของ
มันมีท่านได้โกดเดี๋ยวนี้บ้านนั้นยังโกดท่านได้เด้อกลุ่มแดง
อืม
ของยายของของยาชีมีไหมเอาของแกมันหาย
ครับต่อไปนะครับต่อไปผู้ใหญ่ลำ
เขาก็พอเราจุดเอากันแล้ว
มีอยู่ค่ะของป้าคำใสก็มีนะคะ
กำลังตัดสถานที่นะครับ
เอา
มีจ้ะไปเอา
อยู่นี่กันกันถามนี้ลำซิง
กวนแล้วกวนแล
เอาเอาเพลงนั้นแหละพี่
แล้วข้าวก็
้ว
ที่วันที่เรา
ยังได้ลำน้ำสาวใสนั่นแหละ
ละร้องวันนี้แหละ
ตายกวนแล้ว ตายกวน
ญี่ปุ่นนะคะเมื่อกี้
ดูลำต่อนะคะ
ถ้าแปดก็เป็นเก้าครับ
ตาตายไหม
ปัญหา
ตาตายปะ
ลำแค่สี่นาทีเองลำกี่รอบเนี่ย รอบเดียวนะ
ยาย่าแกงจะปลา
อ่าผู้ใหญ่นะครับตอนนี้นะครับ
ผู้ใหญ่จะลำต่อนะคะ หลังจากเด็กลำแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดา กกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ